Yo, what's up man? สวัสดีครับ พบกับผม DR.S และในวันนี้ทีม Real Madrid ของพี่โดเราต้องเจอศึกหนักพบกับทีมคู่ปรับร่วมเมืองตลอดกาลอย่างทีมแอตเลติโกมาดริดและก่อนจะไปเจอกับทีมแอตเลติโกมาดริดนั้น ทีม Real Madrid เราต้องทำการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเอสปันยอนจากเมืองบาร์เซโลนาและมาดูกันว่าทีม Real Madrid เราจะสามารถเอาชนะทีมจากเมืองบาร์เซโลนาได้หรือไม่ เก็บไปรับชมกัน แต่ก่อนจะเริ่มเกมนั้นมาดูในส่วนของตารางในวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากอันดับที่ 1 แน่นอนก็คือทีมแอตเลติโกมาดริดส่วนอันดับที่ 2 อย่างทีมเรอัลโซเซดัดส่วนอันดับ 3 ก็คือทีมเซลตาวิโกส่วนอันดับที่ 4 อย่างทีมเพื่อนรักก็คือ FC บาร์เซโลนาส่วนอันดับที่ 5 ก็คือทีมเลกาเนสและทีม Real Madrid เราก็อยู่ในที่อันดับที่ 6 นะครับ และมาดูกันว่าทีม Real Madrid ของพี่โดจะสามารถเอาชนะทีมเอสปันยอนได้หรือไม่ เพราะถ้าหากทีม Real Madrid เอาชนะเอสปันยอนไปได้ ทีม Real Madrid เราก็จะขึ้นไปที่อันดับที่ 5 แซงจากทีมเลกาเนส มาแล้วเกมเริ่มแล้วทางฝั่งเจ้าบ้านทีม Real Madrid เป็นคนเคลียร์บอลก่อนนะครับ บอลอยู่ที่วินิซิอุสจูเนียร์จังหวะนี้วินิซิอุสจูเนียร์ส่งมาที่โรนลโด เอ้าแต่ไปติดบล็อกอันทางกองหลังทีมเอสปันยอนนะครับ โอ้โห แล้วดูอันเสียงอันแฟนบอลอันสะใจมากเลย จังหวะนี้ลูกทุ่มของอูโดกี้ คาวามิงกาส่งบอลที่วินิซิอุสจูเนียร์เอาจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดยิง มาแล้วประตูแรกกันในเกมนี้ของคริสเตียโนโรนัลโด มาดูในภาพช้าทางของคาวาวิงกาได้ทำการส่งบอลไปที่วินิซิอุสจูเนียร์และทางเจ้าตัวก็แอสซิสต์ให้ที่คริสเตียโนโรนัลโดด้วยการทำประตูแรกในเกมนี้ ด้วยลูกยิงสุดสวยของคริสเตียโนโรนัลโดเสียบเสาขวาอย่างสวยงาม แม่อยากบอกว่าพี่โดนี่ยิงอย่างคม บอลอยู่ที่คริสเตียโนโรนัลโดส่งไปที่วินิซิอุสวินิซิอุสโยกไปซ้ายส่งกลับขึ้นมาที่โรนัลโดโรนัลโดส่งไปที่เอ้าอุ้ยไม่เข้าว่ะจังหวะนี้โอ้โหแล้วเป็นอัน super save ของอันทางฝั่งผู้รักษาประตูเอสปันยอนนะครับ บอลอยู่ที่โรดิโก้โรดิโก้ส่งมาที่วินิซิอุสจูเนียร์เอาแล้วมันเล่นอะไรของมันวะ <laughs> บอลโด่งมาที่รูดิเกอร์คาวามิงก้าบอลไปที่วินิซิอุสเอาจังหวะนี้โรนัลโดยิงมาแล้วลูกที่ 2 ของคริสเตียโนโรนัลโดซูสะใจโว้ย และมาดูในภาพช้าวินิซิอุสจูเนียร์คนดีคนเดิมได้ทำการแอสซิสต์ให้คริสเตียโนโรนัลโดยิงด้วยเท้าขวาสุดสวย และโรนัลโดก็พาทีม Real Madrid ขึ้นนำเอสปันยอนไป2-0 บอลอยู่ที่วินิซิอุส คริสเตียโนโรนัลโด คาวามิก้า จังหวะนี้ยิง อุ้ย ติดเซฟว่ะ เสียดายมากกับลูกนี้ที่คาวามิก้ายิงอันตรงตัวผู้รักษาประตูไปหน่อย อดเลยลูกนี้ ลูคัส วัตเกสเปิดบอลโด่งไปที่จูดเบลลิงแฮม จูดเบลลิงแฮมส่งมาที่คริสเตียโนโรนัลโด เอาจังหวะนี้วินิซิอุสยิง อุ้ยชนคาน โคตรเสียดายเลยลูกนี้ ถ้าเข้านี่คงจะเป็นอันประตูที่สวยสุดในเกมนี้แล้วมั้ง บอลอยู่ที่อูโดกี้ เอ้า โอ้โห โดนแย่งบอลจนได้ เอาแต่จังหวะนี้อูโดกี้ส่งบอลไปที่โรนัลโด โรนัลโดยิง อุ้ย ผู้รักษาประตูฝั่งเอสปันยอนเซฟไว้ โอ้โห ถ้าปั่นโค้งเข้านี่ยังสวยเลย วาลเวเด้เปิดบอลโด่งมาที่โรนัลโด แล้วมงไปที่โรดิโก้ เอาจังหวะนี้โรดิโก้ส่งบอลไปที่คริสเตียโน ยิง วู้ มาแล้ว แฮตทริกของพี่โดในเกมนี้ สู้ เอา <laughs> ไอเราก็นึกว่าสู้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ มาดูในภาพช้า ดูพี่โดยิงนี่ โอ้โห อย่างคม มาดูในอีกมุมหนึ่งครับ โรดิโก้จ่ายสวยมากจังหวะนี้ และแน่นอนจังหวะนี้พี่โดไม่พลาดแน่นอน นี่ถ้าดีใจอีกหนึ่งอัน signature ของพี่โด และในเกมนี้พี่โดก็แฮตทริกไปจนได้ แล้วทางเรอัลมาดริดมีการเปลี่ยนตัวครับ ทางอันเชลอตติได้เอาเอ็มบัปเป้ลงมาแทนที่โรดิโก้ เอาเฮ้ย จังหวะนี้ลูกเดียวของทีมเอสปันยอน เอายิง อู้ ซูเปอร์เซฟของทิโบกูตัว ยังไงยังไง เอาแล้วยิง นี่ซูเปอร์เซฟอีกครั้งหนึ่งของทิโบกูตัว โอ้โห ยังโหด บอลอยู่ฝั่งที่เอสปันยอน เอาจังหวะนี้ยิง ทิโบกูตัวเซฟอีกแล้ว บอลอยู่ที่วาลเวเด้ วาลเวเด้กระชากบอลขึ้นไป มาคริสเตียโนโรนัลโด เอาจังหวะนี้วาลเวเด้ขึ้นไป ยิง มาแล้วลูกแรกของวาลเวเด้และช่วยให้ทีมเรอัลมาดริดถล่มเอสปันยอนไป 4-0 <laughs> ดูหน้าวาลเวเด้ดิ โอ้โห ถ้าจะขนาดนั้น มาดูในภาพช้า ดูการประสานงานของคริสเตียโนโรนัลโดและวาลเวเด้และแน่นอนเจ้าตัวนี่ก็ยิงไม่พลาดเลย ส่งให้ทีมเรอัลมาดริดขึ้นนำเอสปันยอนไป 4-0 เกมก็ใกล้จะจบแล้ว เรียบร้อย เรอัลมาดริดเราชนะเอสปันยอนไป 4-0 จากลูกยิงแฮตทริกของคริสเตียโนโรนัลโดและก็ลูกยิงจากวาลเวเด้ และแน่นอนที่พี่โดยิงแฮตทริกไปได้ก็ได้บอลเป็นรางวัลไป สุดยอด และแน่นอนหลังจากที่ทีม Real Madrid เราเก็บ 3 แต้มไปได้ ทีม Real Madrid เราก็ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 6 ไปเป็นอันดับที่ 5 และณตอนนี้ทีม Real Madrid เรามี13 แต้ม และมาดูกันว่านัดต่อไปทีม Real Madrid เราจะเปิดบ้านพบกับทีมอลาเวส มาดูกันว่าทีม Real Madrid เราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่เกียมไปรับชมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมนั้นมาดูในส่วนของดาวซันโวของลาลิก้าสเปนนะครับ และแน่นอนดาวซันโวก็คือคริสเตียโนโรนัลโดโดยการลงเล่นไป 6 นัด และก็ยิงเงินช่วย Real Madrid ไป 11 ประตู มาดูในส่วนของดาวซันโวแอสซิสต์และแน่นอนก็คือวินิซิอุสจูเนียร์โดยการลงเล่นไป 6 นัด และก็แอสซิสต์ช่วยเพื่อนไป 9 แอสซิสต์และต้องบอกว่าณตอนนี้นักเตะ Real Madrid เราทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดและวินิซิอุสจูเนียร์ต่างคนต่างอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรง และมาดูกันว่านักเตะเหล่านี้จะพาทีม Real Madrid เราขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในลาลิก้าสเปนได้หรือไม่เกียมไปรับชมกัน Let's go มาแล้วเกมที่ 2 ในวันนี้ ทีมเจ้าบ้านอย่างราชันสุดขาว Real Madrid เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอาลาเวส และมาดูกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะพาทีม Real Madrid เอาชนะทีมอาลาเวสได้หรือไม่เกียมไปรับชมกันคริสเตียโนโรนัลโดเขี่ยบอล บอลอยู่ที่คาวามิงกาส่งไปที่วาลเวเด บอลอยู่ที่โรนัลโด ส่งไปที่โรดิโกวาลเวเด แล้วจังหวะนี้ตอกส้นมาคริสเตียโนโรนัลโดยิงโอ้ยไม่ตรงกรอบอ่ะ โอ้โหดูพี่โดนโคตรเซ็งเลยจังหวะนี้ บอลอยู่ที่วินิซิอุส ส่งมาที่โรนัลโดเอาจังหวะนี้หักหลบ เกียมยิง โอ้โหติดเซฟ โคตรเสียดายเลยลูกนี้พี่โดอุตส่าห์หักหลบกองหลังไปแล้วถ้าหากว่ายิงเข้านี่ถือว่าจะเป็นประตูที่สวยสุดในเกมนี้เลยนะผมคิดว่าณตอนนี้ทีมอาลาเวสยังครองบอลอยู่เอาจังหวะนี้ซาลิบาสกัดบอลไว้ได้วาลเวเดส่งมาที่โรดิโก้โรนัลโด ยังไงแล้วจังหวะนี้ทำซิ่งกับโรดิโก้เอ้าโรดิโก้ส่งบอลสั้นไปหน่อย บอลโด่งมาแบบนี้อาเซนซิโอมองไว้ วาลเวเดส่งมาที่คริสเตียโน เอ้ยหาจังหวะนี้ วินิซิอุสเกียมยิง มาแล้วประตูขึ้นนำทางเจ้าบ้านทีม Real Madrid โดยลูกยิงของวินิซิอุสจูเนียร์ มาดูในภาพช้าคริสเตียโนโรนัลโดหักหลบกองหลังแล้วก็เป็นคนแอสซิสต์ให้วินิซิอุสจูเนียร์ทำประตูเบิกสกอร์แรกในเกมนี้ บอลออกข้าง เป็นลูกทุ่มของวินิซิอุสจูเนียร์เอาจังหวะนี้ โรนัลโดคืนให้วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสเอาจังหวะนี้ส่งมาโรนัลโดอุ้ยโดนสันกองหลังสกัดไว้ได้เอ้ยจังหวะนี้วินิซิอุสเกมยิง มาแล้วลูกที่ 2 ของทีม Real Madrid ด้วยการยิงของวินิซิอุสจูเนียร์ มาดูในภาพช้าโดยการที่กองหลังอาลาเวสได้ทำการจ่ายบอลพลาดและจังหวะนี้วินิซิอุสได้ดักบอลเอาไว้และกระซากบอลเข้าไปด้วยการยิงลูกปั่นโค้งสุดสวยและทำให้ทีม Real Madrid นำห่างอาลาเวสไป2-0 และตอนนี้ทีมอาลาเวสกำลังบุกแล้ว อ้าวแล้วจังหวะนี้เฮ้ยหลุดเดียวจังหวะยิง โอ้โห โดนทีมเยือนยิงจนได้ เอาแล้วไงทีม Real Madrid เรา มาดูในภาพช้ากองหลัง Real Madrid เราเช็คลายตำแหน่งไม่ดีเองเลยโดนกองหน้าอาลาเวสยิงเข้าให้สุดเซ็งเลยจังหวะนี้ บอลยังอยู่ที่ทีมอาลาเวสเอาจังหวะนี้เฮ้ยแล้วลูคัสวัตเกสไปเสียบนักเตะอาลาเวสโอ้โหไม่รู้ว่าจะโดนใบอะไร ไหนไหนดูดิใบอะไร โอ้โหใบแดง โอ้โหไม่น่าเลยลูคัสวัตเกสยิ่งทีมอาลาเวสยิ่งนำห่างแค่1ประตูเองกลัวทีมอาลาเวสจะตีเสมอได้ว่ะยิ่งทีม Real Madrid เรามีผู้เล่นน้อยกว่ายิ่งงานหยาบเลยจังหวะนี้โอ้โหแล้วคาร์โลอันเซโลติเปลี่ยนเอาโรดิโกออกเอาบราฮิมมาแทน จังหวะเปิดบอลของทีมอาลาเวส อ้าวจังหวะนี้เอ้ยอย่าหลุดเดียวนะอย่าหลุดเดียวนะ อาเซนซิโออาเซนซิโอยื้อไว้ยื้อไว้เรียบร้อยและแล้วเกมครึ่งแรกก็จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมเกมไปรับชมในเกมครึ่งหลังครับ Let's go บอลอยู่ที่คาวามิกะ ส่งไปวาเวเดคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดหาช่อง ส่งไปที่วาเวเด วาเวเดส่งกลับมาขึ้น ยังไงยังไงโรนัลโด คาวามิกะส่งไปจังหวะนี้ยิงอุ้ยติดเซฟ เอาอุ้ยเอาบอลไม่ทันจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยเสียดายมากกันลูกนี้ ทีมในเปลี่ยนตัวสำรองอ๋อนักเตะ Real Madrid เราเองเอาจูดเบลลิงแฮมลงมาแทนคาวามิก้า จังหวะทุ่มบอลของบราฮิมส่งมาที่วาเวเด วาเวเดส่งมาที่โรนโด โรนโดจูดเบลลิงแฮมส่งไปที่วินิซิอุสยิง วู้ มาแล้ว ลูกประตูที่3ของทีม Real Madrid และก็เป็นแฮตทริกของวินิซิอุสจูเนียร์ มาดูในภาพช้าด้วยการลงมาของจูดเบลลิงแฮมทำให้จูดเบลลิงแฮมเป็นคนแอสซิสต์ส่งบอลให้วินิซิอุสจูเนียร์ยิงแฮตทริกในเกมนี้และก็เป็นแฮตทริกแรกในฤดูกาลนี้ของวินิซิอุสจูเนียร์ แล้วจังหวะนี้ทีมอาลาเวสกำลังครองบอลอยู่ อ้าวยังไง เฮ้ย อย่าหลุดนะ อ้าวเฮ้ยหลุดจนได้จังหวะนี้ยิง โอ้โห <laughs> เพิ่งเคลียร์บอลได้ไม่นานโอ้โหแล้วโดนทีมอาลาเวสยิงอีกแล้วจาก3ประตูต่อ1กลายเป็น3ประตูต่อ2โอ้โห อะไรมันจะเร็วขนาดนี้วะ เฮ้ยโดนจนได้ บอลอยู่ที่โรนโดไปวาเวเด วาเวเดหาช่องโรนโด โรนโดเอาจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมขึ้นไปเยี่ยม ยิงวู้ มาแล้ว ประตูที่4ของทีม Real Madrid ขึ้นนำโดยจูดเบลลิงแฮมนี่ท่าดีใจอ้าแขนแบบในปกเกม FC25 นี่ไงโอ้โหแฟนบอล Real Madrid โคตรดีใจเลยจังหวะนี้ มาดูในภาพช้าจังหวะที่โรนโดหักหลบกองหลังของทีมอาลาเวสและจูดเบลลิงแฮมก็หาช่องหลุดเดียวเข้าไปยิงแบบสวยงาม จังหวะนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลย ณตอนนี้ทีม Real Madrid เราขึ้นนำทีมอาลาเวสไป 4-2 และมาดูกันว่าเกมนี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่อ้าวแล้วจังหวะนี้ทีมอาลาเวสขึ้นบุกนำอีกแล้วเอาเฮ้ยอย่าบกนะอย่าบกนะ โอ้โห โอ้โหเพิ่งยิงกันทีมอาลาเวสไปที่ 4-2 แค่เคลียร์บอลไม่กี่นาทีเองแล้วโดนทีมอาลาเวสยิงสกอร์ไล่ขึ้นมา 3-4 โอ้โหแล้วกองหลังแม่งอย่างรั่ว จะเอายังไงดีว่ากับไอ้กองหลังนี่ โรนลโดเคลียร์บอลอ๋อแล้วผมเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าโรนลโดยังยิงไม่ได้สักลูกเลยในเกมนี้และมาดูกันว่าพี่โดจะยิงได้หรือไม่ บอลอยู่ที่บราฮิมส่งมาที่โรนลโดเอาจังหวะนี้ หลุดเดียวเกมยิง วู้ มาแล้วประตูแรกของคริสเตียโนโรนลโดในเกมนี้ ดูดูดูท่าดีใจ อ้าวอิหยังวะ <laughs> โอ้ไอเราก็นึกว่าจะสู้ที่ไหนได้ยืนเก๊กเฉยพี่โดกู ดูลูกยิงกันของโรนลโดดิโอ้โหแปรบอลแบบสวยๆไปเลยสุดยอดมากลูกนี้ นี่พี่โดอย่างเท่ แต่แล้วเกมก็ใกล้จะจบแล้วท่านผู้ชม ยังไงยังไงวาลเวเด้โดดมง เรียบร้อยวู้ และแล้วทีม Real Madrid เราก็ชนะทีมอาลาเวสไป 5-3 จากลูกยิงแฮตทริกของวินิซิอุส จูเนียร์ จูดเบลลิงแฮมและก็คริสเตียโนโรนัลโด หลังจากที่ทีม Real Madrid เราแข่งกับทีมอาลาเวสเสร็จเรียบร้อยและนัดต่อไปในศึกลาลิก้าสเปนทีม Real Madrid เราต้องไปเยือนทีมคู่ปรับร่วมเมืองตลอดกาลอย่างทีมแอตเลติโกมาดริดจะเป็นอย่างไรเกมไปรับชมกัน Let's go มาแล้วศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมาดริดระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดต้องมาเปิดบ้านพบกับทีมเยือนอย่างทีม Real Madrid และมาดูกันว่าทีมพี่โดจะสามารถเอาชนะทีมแอตเลติโกมาดริดได้หรือไม่ เกมไปดูกัน บอลอยู่ที่มาโกยอเรนเต้ส่งไปคืนที่อองตวนกริสมัน อ้าวจังหวะนี้อองตวนกริสมันส่งไปที่โรเรนเต้ อาลาเวสหาซองทะลุส่งไปที่โกเก้เอายิงวู้ดีที่โบกุตัวเซฟไว้อย่างโหด บอลอยู่ที่โมเลนา ส่งมาที่ยอเรนเต้เอาจังหวะนี้วินิซิอุสแย่งมาได้จังหวะนี้คริสเตียโนยิง อุ้ย ติดเซฟไปว่ะณตอนนี้เกมก็ใกล้จะจบแล้ว เอาจังหวะนี้วินิซิอุสเอา พี่โดพลาดบอลจนได้โอ้โหแล้วกรรมการทดเวลาแค่1 นาทีเองเดปอส่งไปที่ลอเรนเต้คืนลอเรนเต้ส่งไปที่ออนตวนกริสมัน เดปอ และแล้วเกมในครึ่งแรกก็จบเพียงแค่เท่านี้ต้องบอกเลยว่าทั้งสองฝ่ายต่างทีมแทบไม่ได้บุกอะไรกันเลยและมาดูกันว่าในเกมครึ่งหลังคริสเตียโนโรนัลโดจะสามารถพาทีม Real Madrid เอาชนะได้หรือไม่เกมไปรับชมกัน มาแล้วกับเกมครึ่งหลัง บอลอยู่ที่จูดเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมส่งมาคืนไปที่ชูอาเมนี่ วินิซิอุส วินิซิอุสหาช่องแทงทะลุไปที่คริสเตียโนโรนัลโดยิง โอ้โห โดนเซฟจนได้ คริสเตียโนโรนัลโดส่งไปที่โรดิโก้ เอ้าโรดิโก้ โอ้โห ส่งบอลพลาดจนได้ เอ้าจังหวะนี้วาเวเด้แย่งบอลมาได้ คริสเตียโนโรนัลโด มาแล้วประตูแรกของทีม Real Madrid ขึ้นนำโดยคริสเตียโนโรนัลโด มาดูในภาพช้า ต้องบอกเลยว่าลูกนี้ของพีโดยิงบอลได้เฉียบคมมาก และแน่นอนผู้รักษาประตูทางทีมแอตเลติโกมาดริดหมดสิทธิ์เซฟเลยจังหวะนี้ ดูสีหน้าคาร์โลอันเซลอติดิ โคตรสะใจเลย นี่แล้วมาดูพีโดดิ โอ้โห ถ้าจะสะใจขนาดนี้ นี่แหละว่าที่นักเตะบัลลงดอร์ในปีนี้ แล้วจังหวะนี้เลมา เลมาส่งไปที่โกเก้ โกเก้ เดปอยิง นี่ทีโบกูตัวบอกเซฟสบายมาก จังหวะนี้ โรนัลโดไล่บอลอยู่ เอ้าจังหวะนี้แย่งบอลมาได้ จังหวะนี้พี่โดกระซากบอลไป กระซากกระซากหลบหักหลบ แล้วจังหวะนี้ยิงอุ้ยติดเซฟว่ะจังหวะนี้ โคตรเสียดายเลย มาโก้ยอเรนเต้ เอาจังหวะนี้ ยอเรนเต้กระซากบอล เอาเฮ้ยยังไงยังไงยังไง มาโก้ยอเรนเต้ เปิดบอลไปยังไงฮะ แฮนด์บอล เอาจริงดิ โอ้โห แฮนด์บอลอันที่ซาลิบา มาดูในภาพช้า โอ้โห เต็มๆเลย พีโดอุตสาห์นำ 1-0 ได้แล้ว โอ้โห มาลุ้นกันว่าจะเซฟได้หรือไม่ที่โบกุตัว จังหวะนี้ยิง โอ้โห สุดท้ายมาโดนออนตวนกริซมันยิงจุดโทษเข้าไปทำให้ทีมแอตเลติโกมาดริดตีเสมอทีม Real Madrid ได้ 1-1
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him. It's a strange one in the end.
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว บอลอยู่ที่โมเลนาส่งไปที่อัลลาเวส และแล้วเกมดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมาดริดคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเอาเสมอทีมราชันสุดขาว Real Madrid ด้วยสกอร์ 1-1 ด้วยการขึ้นนำของทีม Real Madrid อย่างคริสเตียโนโรนัลโดและมาตีเสมอด้วยลูกจุดโทษของออนตวนกริซมัน และในสัปดาห์หน้าทีม Real Madrid เรามีโปรแกรมในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและต้องเจอทีมจากประเทศฝรั่งเศสอย่างทีมล็อกซ์ลิว แล้วมาดูกันว่าทีม Real Madrid เราจะสามารถเอาชนะทีมจากแดนเมืองน้ำหอมได้หรือไม่ และในเกมที่จะเจอกับลอสลิวนี้ มาดูกันว่าพีโดจะสามารถยิงติดต่อในรายการ UCL นี้ได้หรือไม่ เกมไว้เจอกันในสัปดาห์หน้า